มาเราจะพาเพื่อนๆมาชมมิตซูบิชิไททันครับคันนี้สายย่อล้อมุดซุ้มโอ้โห สุดยอดมาดูช่วงล่างกันหน่อย ช่วงล่างแหนบบนครับมา สุดยอดเลยอันนี้ลูกค้าทำเองครับโอ้โหเก่งมากๆครับนะฮะใช้แหนบ20 มิลข้างละ4แผ่นครับ ทำเป็นแหนบบนครับลูกค้าจัดเองเลยครับนะฮะผมก็แนะนำให้ครับบอกว่าอยากได้ก็จัดเองเลยครับมันไม่ได้ยากครับนี่ฮะใช้ตรงเตงประมาณ8นิ้วนะครับเป็นตรงเตงบูทเหล็กอาจจะระบีได้8นิ้วใช้แหนบ20 มิลข้างละ4แผ่น นี่ฮะใช้แหนบประมาณ3แผ่นครับแหนบชุดล่างนะครับก็คือแหนบติดรถประมาณ3แผ่นเขาแบกไปแล้ว4 ตันครึ่งไม่นั่งเพลาล้อไม่ติดซุ้มโอ้โห สุดจัดเลย <laughs> นี่จะให้ดูทรงครับนะฮะ คือถ้าจะทำสายย่อล้อต้องมุดได้แบบนี้นะครับนี่ฮะให้ดูครับเห็นไหมครับซุ้มก็ทำกันนิดนึงนี่สวยงามนะฮะ ใช้ แม็กของเลนโซ่14 7.5 นะครับอันนี้เดี๋ยว ลูกค้าไปไหนอะ ลูกค้าใช้เพลายาวเท่าไหร่ครับเนี่ย แขน30ไหม เหรอ เพลานี่ก็น่าจะเป็นแขนประมาณ30นะครับนะฮะจากการคำนวณนะน่าจะเป็นประมาณนั้นครับเพราะว่าล้อเขาไม่ออกนะครับล้อไม่ออกเท่าไหร่ซุ้มทำมาแล้วนะครับก็โอเคล้อก็ใช้เป็นล้อ14นะครับ ทำเป็นล้อ14มา นี่ฮะทรงเตี้ยๆแล้วก็แบกได้นะครับถ้าใครอยากทำเป็นสายย่อเนี่ยแหนบบนก็ถือว่าตอบโจทย์นะฮะคันนี้เขาก็ลองทดสอบไปแล้วแบกน้ำหนักไปแล้ว4 ตันครึ่งก็ถือว่าไปได้แบบสบายๆนะครับโอเคขอบคุณมากๆครับ ใครอยากได้เตี้ยๆนะครับย่อๆก็ต้องเป็นแหนบบนแบบนี้แหละครับ โอเค สวยงามครับสวยงาม รถแหนบบนครับโอ้โหเตี้ยแปลกเลยครับสุดยอด4 ตันครึ่งก็แบกได้นะครับ